ครับพี่ไอ้ สามตัวนี้ สี่ครับตัวนี้
เอาเบิ่งควาย
บ้านๆ นะเนี่ย
สายบ้านๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นจั่งใดครับ ท้องว่างหรือ
มานแล้วครับ
แม่ม่าน
6 เดือนแล้วครับอันนี้
จักเดือนก่อ
6 เดือนครับ
6 เดือน ประกันท้องบ่ครับ
ประกันครับ
ใส่หยังครับมา
บ้านๆ นี่แหละครับ
โอ้ ผสมพอโตเนาะ
ครับผม
สูง 120 บวกได้บ่
125 อยู่ครับ
125 เนาะ
ครับผม
ลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกที่สอง เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้ 32 ครับ
32 เนาะ ครับ เอา ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยง งบบ่หลาย ได้แม่ท้องครับ 32 ต่อได้บ่ครับนี่ราคานี่
ต่อได้เล็กๆ น้อย
คุยกันได้อยู่จักหน่อยนะครับเนาะ
ส่งคือเก่าหั่นล่ะครับ
พอได้คุยกันเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาละกะ พอนั่นกะเปิดเนาะ
43 ครับ
43 พอคุ้มฝูงบ้านๆ ครับพี่น้อง
ต่อรองได้นี่ก็ได้
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
อยู่ครับอันนี้
140 เนาะ 140 บวกลบ เปิดเท่าไหร่ก่อนล่ะ
เปิดไว้ 43,000 ครับ
43,000 ก็ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ผมน่าจะ 65 ครับนะ
แล้วก็แม่ลูก
ครับผม
แม่ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ ลูก
ลูกแม่ครับ
แม่ลูก ลูกตัวเมียยังครับพี่น้อง สาวน้อยครับนี่ ให้เบิ่งลูกเพิ่นตั้งนี่
ครับ แม่ก็มานแล้ว 2-3 เดือนนี่แหละครับ
แม่ก็มานแล้ว
ครับผม
โอ้ ลูกน้อยๆ อยู่ แม่ก็มานแล้ว
6 เดือนแล้วครับ
ลูกได้ 6 เดือน ให้ลูกเร็วตัวสั่น
ครับผม
ลูก 5 เดือน 6 เดือน แม่ก็ท้องจักเดือนก็ครับ แม่ท้อง
3 เดือนครับ
3 เดือน
ประกันให้เลยตัวนี้
ประกันท้องพร้อม ครับ สมหยังครับมาในท้องตัวนี้
สมพ่อพันธุ์นี่แหละครับ
สมพ่อพันธุ์ มาเฮ็ดอีหยังบ่อยากอายผู้อายคน หมู่หลายๆ มานี่ <laughs> เอาหนุ่มน้อยครับ หนุ่มหล่อกำลังขี้ดื้อ แม่ลูกตัวแม่แล้วก็แม่ท้องนี่ เปิดเท่าไหร่ครับตัวชุดนี้
65 ครับ
65 ยังต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
087
087
255
255
1017
1017 พ่อเฟือง ทั้งดอนเขืองเนาะ
ครับผม
สว่างแดนดิน มีรถส่งเนาะ
ครับ
ไกลๆ คุยกันได้
ใกล้ๆส่งฮอดเวียดนามหมดเด้อล่ะ
ครับ ครับ ว่างได้ห้อยม้วนมื้อนี้ได้หยังมา
กล้าเขาดอกมื้อนี้
ฮะ
มันดังแล้ว
ดังแล้วบ่ <laughs> โอ้ย บ่ค่อยมีสีสันเนาะมื้อนี้เนาะ บ่คือดังหุ่น
ขาดสีสัน
ครับ พอได้อันให้ห้อยม้วนออกแสงนะเว้ย บ่มี
หัวได้ม่วนนะ
ครับ เอาทักทายห้อยม้วนครับ
ซื้อบ่พ่อเฒ่าตัวนี้ ซื้อใหม่บ่
ครับ
ม่านไงนั่น
เอาฝากควายสายบ้านๆ ของพ่อเฟืองไว้ครับ ราคาเบาๆ เกษตรกรหลายชุดหลายตัว มักตัวใดก็มาบอกมาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่งครับผม
ไปเด้อ เติมแรงใจให้ก่อน
ครับผม
เที่ยงอยู่ไหนอันนั้น
โอ้ยเดี๋ยวต้อง เอาเพียงละไป เอามาใส่หมูมันซื้อดอก เอาเพียงไป
อย่าไปเว้านะลุงอย่าเว้าสั้นนะ
ท่านเอาจังไหนท่าน
เอา3,000ครับจะเอาหนาเอาแต่ทุนเมื่อนี่นะ
อู้ยบ่าหัวบ่ละ
บ่แม่นแน่เอาแต่ทุนมันซื้อเด้
ก็ตัวนี้ก็ได้ขายอยู่แหมกันได้ขายก็แค่นี้
บ่ตังเอามาหาเจ้าซื้อเด้กล้วยตัวนี้นะ
ไปเอาเพียงละเดี๋ยวเมียให้
บ่มันขาดทุนหลายโพดนี่ไปเว้าอย่างนั้น
เอามาใส่คู่มันนะ
ค่อยสิซ่อมให้เขาอัน2,000น่ะค่อยสิเว้าลงไป ทำเจ้านำกันก็ได้คำมันรู้ตัวนี้ตัวหน้าค่อยสิหาให้อีกกว่านี้อีกบะ อันนี้มันแก้มือนิดน้อยซื้อดอก
เอาแล้วเราบ่พ่อ <laughs> คุยกันแล้วเราบ่ <laughs> ยืนฟังคนคุยกันเจ้าพี่น้อง เอาแม่สาวน้อยของพ่อบุญเย็น
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
สูง127ครับ
127วัดเรียบร้อยเนาะ
ครับ
แม่สาวน้อย เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด35ครับ
35ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาเบิ่งสาวน้อยพ่อบุญเย็นกันนะครับพี่น้อง โอ้ยทั้งนี้แดดเข้าครับไปแจ้งปานใดแข้งขาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับแข้งขาดีครับประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างบ่มีถกมีถอนครับพี่น้อง35
ครับ
อ่ะต่อรองได้เบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ต่อรองได้ครับ 085
085
696
696
6627
6627
บุญเย็นครับ
พ่อบุญเย็นทาง
ทางคู่สะข้ามครับ
ภูสกามวานอนนิวาสเนาะพ่อเนาะ
บ้านโคกแสงครับ
มีรถส่งเนาะพ่อ
ครับมีรถส่งครับ
ไกลๆคุยกันได้ครับผมเอาเบิ้งเอิกเบิ้งหน้าเบิ้งตาคักๆพี่น้อง
ชัดเจนครับ
อัตลักษณ์ครบเนาะครับ
ครับ
เอาฝากไว้ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผมครับ
ผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ
มึงเอาสาม
เท่าไหร่แล้วครับแม่ลูกลูกแม่
แม็ก77
ฮะ
แม็ก77
แม็ก77 77,000บ่
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
เออราคาพอฟังตัวละพี่น้อง
มีสมแล้วแม่
แม่กระท้อง
ครับ
ใส่หยังครับมา
ใส่นี่นะ
พ่อโตบ่
พ่อโตนี่ละ
พ่อโตได้อีกเดือนครับ
ห้วยสมวันที่18สิงหา
18 สิงหาสิงหากันยาตุลาเดือนกว่าสิเข้า2 เดือน
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ผสมโตไว้ให้แล้วเดือนกว่าสิเข้า2 เดือนแล้วพี่น้องลูกที่ใดเนาะครับนอนในท้องนี่
ห้วยลูกสองในท้อง
ลูกสองเนาะเอ้าก็ยังให้ลูกให้เต้าได้อีกหลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ยสูงเท่าใดครับแม่เพิ่น
ครับ ห้วยสูง120
ร้อย
สามขึ้นเลยครับ
125น่าจะได้อยู่เนาะครับเนาะเอาลูกสาวนี่ ลูกหยังบุนี่พี่น้องนี่
ลูกคือกันแหละลูกของผมกันแหละ
ลูกพ่อกลมเนาะน้ำเชื่อมาตรฐานงามครับลูกสาวพี่น้อง ลูกตัวเมียครับ งามงามลูกสาวคนพี่น้องผมบอกเลยว่างามครับสาวน้อยตัวนี้ ซื้อสองได้สาม
2 ใน 3
เปิด 77,000
ครับ 77,000
ยังต่อได้เนาะครับเนาะ
ก็ได้ครับ
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทร
088
088
328
328
3270
3270
หมูเตี้ย
ห้อยเตี้ยเนาะครับเนาะทางสว่าง
ครับผม
อ่ะมีรถส่งเนาะห้อยเนาะ
ครับ
อ่ะไกลๆคุยกันได้ ครับผมเอาฝากแม่ลูกลูกตัวเมีย ตัวเมียของห้อยเตี้ยไว้ครับผม
เจ้าบาท 177ครับ
ผมมักลูกสาวเพิ่นแหละพี่น้องตัวนี้ไหม งามครับ ราคา ต่ำแสนถือว่างามครับได้ลูกสาวแม่นี่
เอาไปหาอยู่เด้อ
ตามเสียง สายเพชรอุดร สายเพชรอุดร
แม่ท้องบ่ห้อย
บ่ยังผสมครับ
แม่สาว
ครับ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย หัวบักใหญ่
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร
ตรวจเลือดได้เลย ถ้าบ่แพ้บ่ต้องซื้อ
ตรวจเลือดพร้อมให้ตรวจเลือดเนาะครับเนาะ
ครับพร้อมเลย
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
130 ป่านะครับ
130บวก ยาวครับเลิก แม่สาวเนาะ สาวพรหมจันทร์ โอ้หางพี่น้องเอ้ย ว่ามันหางหัว เกือบ
เบิ้งหูนะครับหู
เกือบตกดิน
หูน่ะ
นี่เนาะ
เบิ้งหูเลย
ครับ
หูป่อนครับพี่
เออ
โอ้ฟ้อนลำ เพิ่นว่า
สายเพชรอุดร
หัวเลยนะครับบางไง
เออบ่แท้บ่ต้องซื้อครับนี่
พอจันจือลือ สาว งาม
ยังมา
เพชรอุดรเขาเปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
350,000ครับ
350,000ต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
ใหญ่เลิก 350,000ไปสมเอาครับพี่น้องมักพอใดก็จังไปจัดเอา เบิ่งแข้งเบิ่งขา
หน้าขึ้นสมถ้าสมติดกับ500,000ครับ อันนี้ยังไม่ได้สมเลยงวดนี้สมเลย
เอาฝากเบอร์โทรไปในห้อย
084
084
534
534
4255
4255ห้อยหยังฮึ
ถนอมการยาง
ยังเกาะ
ถนอมการยาง
ถนอมการยางทั้งใดครับ
พังโคนครับ
พังโคนเนาะมีรถส่งบ่ครับของเขา
นี่ครับส่งทั่วประเทศ
ทั่วประเทศได้ราคากันไปเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องชั้นหลัง หางจับหางพวงสุดยอดครับแม่นี่ยาว หางยางหางยาว หางยาวคัก แข้งขานี่ประกันเนาะครับเนาะ
รับประกันครับบ่มีฮะ
ครับ
หางดอกนะบ่มี
กันหางประกันแข้งขาครับพี่น้อง อ๋อขอบคุณครับพ่อยครับผม
อันนี้ตัวนึง ดาวเหนือ
มันบ่ทันได้มาเด้
อันนี้สาวน้อยลูกยังครับตัวนี้
ตัวผู้ค่ะ
โอ้หนุ่มน้อย
จ้าลูกดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือ
ค่ะ
อนาคตพอคุ้มฝูง เพิ่นอายุได้
7 เดือนค่ะ
7 เดือน สูงเท่าไรครับตอนนี้
ข่อยบ่ได้วัดได้มัน120ปลายอยู่บ่
120บวกนะครับเนาะ
จ้าบ่ได้วัดเทื่อ
อาจจะ125พี่น้องบวกลบ ใหญ่เลิกคือกันครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ ลูกดาวเหนือ มีเอกสารมีใบเกิดเพิ่นบ่ครับตัวนี้
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะ
ค่ะ
เขาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
150,000ค่ะ
150,000โอ้แข้งขาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอิก
ถ่ายรูปรอๆดูลูกถ่ายรูปดู
อัตลักษณ์ ครบครับพี่น้องเอา ลูกดาวเหนือ เอาถ่ายเพิ่นกันนะผู้ใดอยากได้ อนาคตพอคุ้มฝูงครับพี่น้อง ซื้อตอนยังน้อย ก็ยังสิพอรุ่นซื้อตอนใหญ่ราคามันก็สิไปไกลพี่น้อง 150,000เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ต่อได้
ต่อได้ค่ะ
คุยกันได้ครับพี่น้องผู้ใดมักลูกดาวเหนือ
ต่อได้
<coughs> เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเอิกอีกจักบาทกันนะพี่น้องลูกดาวเหนือ
อยู่ซื่อๆนี่
หนุ่มรอครับพี่น้องหนุ่มน้อย เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
084
084
534
534
4255
4255
แม่หนอมค่ะ
แม่หนอมทั้งพังโคนบ่เหรอเจ้าเดียวกันเนาะกับ
ค่ะ
สาวงามทั้งนี้ เอาผู้ใดมักลูกดาวเหนือครับหนุ่มน้อยเด้อพี่น้อง สูงประมาณ125บวกพี่น้อง
อยู่ช่องเล็ก
เอาขอบคุณหลายๆห้อย
ค่ะ
ครับผม สายเผือกในของเจ้าอยู่บ่ห้อย โอ้ ห้อยเบิ่มเท่าไหร่ล่ะครับ สายเผือก55เอาผู้ใดอยากได้ พอคุ้มฝูงครับ สายเผือก สูงเท่าไหร่ล่ะห้อย ประกันไว้ที่142น่าจะได้เนาะ อายุเพิ่นได้หลายปานใดเนาะนี่เนาะ
หัวกล้วยแขวคู่เดียวครับ
แถวคู่เดียว ก็สิว่าง3 ปีได้บ่ฮะ ประมาณนี้เนาะ หางยาวดี เอาเปิดเท่าไหร่ห้อย
55ครับ
55ต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ต่อได้
อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับผม
089
089
008
008
5187
5187ห้อยเบิ่มเนาะ
ครับ
ทางสว่าง อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ผู้ใด อยากได้สายเผือกครับพี่น้อง สูงยาวครับ สายเผือกตัวนี้ 55เขาตาบ่ หอยซักดาครับกำลังเลี้ยงอยู่ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผู้ใดมักสายเผือกพี่น้อง สาวน้อยถือเสื้อเท่าไรละห้อยน้อยนี่ เท่าไหร่ละ
บอกเพิ่นแม่
เท่าไหร่
ได้นี่นะ
10,000บ่
โอ้ยมันบ่ได้
<laughs> เฮ็ดนานี้นายิงอยู่นะ
ขนาดขายงัวไปขายงัวไป
โอ้งัวก็มีควายก็มี
งัวก็มี
สาวน้อยตัวนี้เท่าไหร่ละครับสาวน้อยตัวนี้
สาวน้อยตัวนี้บ่
ครับ
สาว500
สาว500
ครับ
ราคาเกษตรกรครับพี่น้องผู้ใดอยากได้
ไปยืนไปเที่ยว
ของถูก งบบ่หลาย
สาม
สาว500สูงเท่าไหร่ไอ้
ห่วย
ห้อยนั้น สูงเท่าไหร่ ถาม
15ครับ
115เนาะถามผู้เชี่ยวชาญครับเรื่อง งัวเรื่องควายห้อยนัดเซกาเพิ่นว่า115 สาว500
ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
อ่ะเบอร์โทรครับผม
085
085
754
754
9091
9091ห้อยหยังก็เหรอ
น้อยเซกา
ห้อยน้อยเซกา
ครับน้อยกล้วยเซกา
น้อยกล้วยเซกาสาวน้อยอยู่ในมือนี่สาว500
500
อ่ะผู้ใดมาควายราคาเบาๆเกษตรกรมาจัด ตัวนี้ครับ อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ตลาด โคกระบือสว่างแดนดินครับมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันเสาร์ครับผมสอบถามเป็นบางส่วนครับ สายงามเนี่ยสายบ้านๆเนี่ย มักแบบใดกะ มาบอกมาคุยมาต่อรองกันเบิ่งครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ